ทางทหารกัมพูชาค่ะได้มีการเคลื่อนรถถังนะคะจำนวนสามคันค่ะมาอยู่ที่บนภูผีนะคะแล้วก็หันปากกระบอกปืนมาทางฝั่งไทยค่ะส่วนต่ำลงมาจากภูผีนะคะที่คุณผู้ชมเห็นเป็น เนินหินโล่งๆตรงนั้นนะคะก็เรียกว่าพลันยาวค่ะซึ่งตรงนี้นะคะพื้นที่นี้ทหารไทยนะคะสามารถทำการยึดพื้นที่ไว้ได้แล้วค่ะส่วนด้านซ้ายที่เห็นนะคะเรียกว่าเนินสามเก้าหนึ่งค่ะซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่มีการประทะกันอย่างรุนแรงนะคะในช่วงที่มีการสู้รบกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะแล้วก็เป็นจุดที่กองทัพอากาศของไทยนะคะได้ส่ง เอฟ สิบหก ค่ะมาทิ้งระเบิดลงตรงจุดดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับพื้นที่แนวชายแดนนะคะทางฝั่งของภูผีค่ะเราก็ทราบว่าทหารกัมพูชานั้นยังมีการตรึงกำลังอยู่ตลอดแนวนะคะแล้วก็ยังมีความเคลื่อนไหวที่สำคัญนะคะเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ค่ะทางฝั่งกัมพูชานะคะก็ยังมีการนำโดรนขึ้นบินเพื่อที่จะตรวจการและสังเกต